วันนี้ผมมีอะไรจะบอกครับ วันนี้ผมสามารถจัดการมันได้แล้ว ผมมีวิธีจัดการมันได้แล้ว ซึ่งบอสมันดูกาก <laughs> โคตรโคตรกากเลย มาเริ่มมาก็เข้าแมตช์นี้ก่อนเลยนะครับนะ อ้าวโฆษณา <laughs> มาใช่เลย เอาเอาเขาผิดเขาผิดเขาผิด แล้วก็พี่เขา where are you นะครับ where are you วันนี้ผมจะจัดการโชว์คลิปมันอาจจะไม่สั้นนะ ตอนคลิปนี้มันจะสั้นหน่อยนึงเพราะผมจะมาจัดการเขาโชว์นะครับ อ่าก็จะจับเราก็จะมา เฮ้ยอยู่เป็นระเบิดครับ มาดิเรียกเราใช่ไหม รอต้อนรับเลย มันบอกว่ามันนาย นายมาที่นี่หรือยังมันบอก ดูว่าที่ใช่ มา ใหญ่พอสมควรตายแน่ตายบอส ตายแน่นะเธอเนี่ย แน่จริงก็มาดิ เฮ้ย เออ เดี๋ยวผมจะจัดการมันโชว์นี่ตัวประกันผม ถ้าไม่กดไลค์ผมจะจัดการมัน ทุกคนอาจจะอยากเห็น ผมจัดการมันใช่ไหม คิดอาโคล่าให้มันหน่อยนะ เราต้องคิด อ่ะ ก็ T S E คิด อ่ะตอนนี้มันเป็นอัมพาตแล้ว มันก็จะแบบนี้เลย R E V E N G E A N C E เดี๋ยว เดี๋ยวต่อยดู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 มันจะฆ่ามันได้นะมันจะฆ่ามันโชว์ดูดู ผมมีคลิปฆ่ามันได้ ต่อยหน้ามันเลย คนดูนะดูดูฆ่าเว้ยหัวหลุดแล้วทุกคนปกฆ่า